คุณทิพวรรณ รัตนพลแสน ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เริ่มป่วยเป็นเนื้องอกตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เมื่อปี 2559 แต่ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านมา 7 ปีในช่วงเวลาที่มีประจำเดือน จะมีอาการปวดท้องรุนแรงและมีเลือดออกมาก วันหนึ่งคุณทิพวรรณได้ไปเจอบูธโครงการ MOU 5 โรคของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งร่วมกับโรงพยาบาลศิครินทร์จึงสนใจและเข้าไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อกลับไป เพื่อให้มารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล จึงทราบว่ามีทั้งช็อกโกแลตซีสต์พังผืด รวมกันเป็นก้อนเนื้อ ขนาดประมาณ 7 เซนติเมตรในมดลูก จนเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 แพทย์ได้ทำการรักษาคุณทิพวรรณด้วยวิธีการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออก ทำให้อาการของคุณทิพวรรณค่อยๆดีขึ้น เพราะได้รับการรักษาที่รวดเร็ว ก่อนที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิต ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมมอบให้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39
คนไข้เนี่ยตรวจเจอว่าตัวเองมีเนื้องอกตั้งแต่เมื่อ 7 ปีที่แล้วตอนที่ผ่าคลอดบุตรนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็คือก้อนยังไม่ใหญ่ คนไข้เนี่ยก็เลี้ยงลูกก็เลยไม่ได้มีเวลาไป follow up ต่อ แต่ว่าคนไข้ก็มีอาการมาตลอด ก็คือปวดท้องประจำเดือนมากทุกเดือน แล้วก็มีเรื่องของประจำเดือนมาเยอะด้วยค่ะ พอตรวจก็เจอว่ามีเนื้องอก แล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วย ก็เลยทำการนัดหมายผ่าตัด เพราะว่าก้อนเนื้อก็ใหญ่แล้วประมาณ 7 เซน คนไข้ก็ได้รับความสะดวกในการที่ได้รับการวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว ได้รับการตรวจอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้รับการผ่าตัดอย่างรวดเร็วค่ะ คนไข้ก็รู้สึกพอใจในการที่มีบริการดีๆจากทางประกันสังคม มาทำให้คนไข้เนี่ยเข้าถึงสิทธิการรักษาได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าได้รับสิทธิ์จากโครงการ MOU 5 โรคของสำนักงานประกันสังคมร่วมกับโรงพยาบาลศิครินทร์ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับการรักษาตรวจวินิจฉัยโดยแพทย์เฉพาะทาง แล้วก็ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัด โดยที่ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอการรักษาเป็นเวลานานค่ะ
เป็นเนื้องอกที่มดลูกค่ะ ช่วงเวลามีประจำเดือนเนี้ยค่ะจะมีความแบบปวดท้องมาก จริงๆมีอาการตั้งแต่ประมาณสัก 7 ปีที่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้รักษาต่อ ก็ไปเจอบูธของโรงพยาบาลศิครินทร์ที่ไปตั้งบูธ MOU 5 โรค ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจะมีโรคเกี่ยวกับเนื้องอกที่เราเป็นอยู่ เราก็เลยเดินเข้าไปสอบถามข้อมูลค่ะ ใช้ระยะเวลาไม่นานค่ะ ประมาณ 2-3 วันก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลติดต่อกลับไปอะค่ะ เพื่อนัดให้เรามาตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ในส่วนของประกันสังคม ซึ่งค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูง ก็จะลำบากนิดนึงในการที่จะหาเงินตรงนี้มาค่ะ จริงๆอยากให้โครงการนี้มีแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้กระจายแบบทั่วทุกโรงพยาบาลเลยอะค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะคะที่มีสิทธิ์ตรงนี้ได้ใช้บริการอย่างทั่วถึง เพราะว่าเป็นบริการที่ดีมากๆ พวกค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรต่างๆช่วยได้เยอะมากๆค่ะ ก็อยากให้ทำต่อไป ก็อยากขอบคุณโครงการ MOU 5 โรคของประกันสังคมนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันคุ้มมากๆ แล้วก็ดีมากๆด้วยค่ะ
โครงการนี้จะให้การรักษาโดยการทำหัตถการผ่าตัดในกลุ่ม 5 โรค คือโรคมะเร็งเต้านม ก้อนเนื้อที่มดลูก โรคนิ่วในไตหรือถุงน้ำดี โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจและหลอดเลือด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร สายด่วน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ www.sso.go.th หรือ Line @sso Thai